มาดูเทคโนโลยีอันทันสมัยที่ทำให้เครื่องกรองน้ำ eSpring มียอดขายอันดับหนึ่งทั้งของไทยและของโลก เทคโนโลยีไส้กรองคาร์บอนกัมมันต์เราจะมาจำลองเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เปรียบตาข่ายนี้คือไส้กรองคาร์บอนกัมมันต์ และลูกบอลคือสิ่งปนเปื้อนที่มีขนาดเล็กถึง 0.2 ไมครอน ด้านหน้าคือตาข่ายที่จะคอยดักจับสิ่งปนเปื้อน และนี่คือสิ่งปนเปื้อนที่มาจากน้ำ สังเกตได้ว่าสิ่งปนเปื้อนจะไม่สามารถผ่านการกรองได้ มีแต่แร่ธาตุจำเป็นเท่านั้นที่หลงเหลือ เทคโนโลยีไส้กรองคาร์บอนกัมมันต์ของ eSpring สามารถกรองสิ่งปนเปื้อนที่มีขนาดเล็กถึง 0.2 ไมครอน และมากถึง 160 ชนิด แต่ยังคงแร่ธาตุที่มีประโยชน์ เช่น แคลเซียม แมกนีเซียม และฟลูออไรด์ เทคโนโลยีหลอดอุลตราไวโอเลตสามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียและไวรัสได้มากถึง 99.99% เทคโนโลยีการเชื่อมต่อแบบไร้สาย e-couple ส่งกระแสไฟฟ้าผ่านอากาศ น้ำ และส่วนประกอบพลาสติก ไปยังหลอดอุลตราไวโอเลตภายในเครื่อง โดยน้ำและไฟฟ้าไม่มีการสัมผัสกันโดยตรง จึงมั่นใจว่าปลอดภัยและวางใจได้ และเทคโนโลยี Smart Chip จะบันทึกข้อมูลการใช้น้ำ และส่งสัญญาณเพื่อแจ้งเตือนเมื่อถึงกำหนดเปลี่ยนไส้กรอง หรือแจ้งเตือนการทำงานที่ผิดปกติ เครื่องกรองน้ำ eSpring รวมเทคโนโลยีอันทันสมัยไว้หนึ่งเดียว เชื่อมั่นในเทคโนโลยีมาตรฐานระดับโลก จาก NSF และสมาคมคุณภาพน้ำสหรัฐอเมริกา เครื่องกรองน้ำ eSpring ยอดขายอันดับหนึ่งของไทยและของโลก